ชายหนุ่มผิวดำที่กำลังจะสูญเสียบ้านของครอบครัวไป เพราะตกงานติดเหล้าและเป็นหนี้ก้อนโต จนมีชายแปลกหน้ามายื่นข้อเสนอขอเช่าห้องใต้ดินบ้านของเขา โดยแลกกับการปลดหนี้ทั้งหมดให้ แต่นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเกมจิตวิทยาสุดกดดัน เมื่อชายแปลกหน้าได้เริ่มเปิดเผยความลับ ที่อาจจะทำให้เขาตัดสินใจผิดไปจนวันตาย สวัสดีครับผมแอดมินเก่ารัดครับ วันนี้ผมมีภาพยนตร์สยองขวัญจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อว่า The Man in My Basement ครับ ปี สองพันยี่สิบห้า แต่ก่อนที่จะไปรับชมครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอ้วนน้อยซอยหนึ่งด้วยนะครับ เรื่องราวเกิดขึ้นในยุค เก้าสิบ ในบ้านหลังคาเก่าทรุดโทรมในชุมชนประวัติศาสตร์คนผิวดำ อยู่ริมทะเลสุดหรู ในขณะที่ชาลส์เบลคีเจ้าของบ้านนั่งดื่มเล่นไพ่กับเพื่อนสนิท อย่างริกกี้และแคเรนส์ ซึ่งแคเรนส์ที่เป็นห่วงเรื่องของเขาไม่มีเงินใช้ เพราะไม่มีงานทำ จึงบอกว่าชีวิตของเขามันพัง เพราะเอาบ้านไปกู้แบงก์มาสามรอบ จนธนาคารกำลังจะมายึด ทั้งๆที่น่าจะขายบ้านทิ้งไปตั้งนานแล้ว พร้อมกับแนะนำให้ไปทำงานก่อสร้างกับริกกี้ เพราะเห็นว่ากำลังรับคนอยู่ ซึ่งชาลส์ก็เรียนจบมหาวิทยาลัย เขาไม่เคยทำงานลำบาก ก็เพียงพยักหน้ารับปากส่งๆ โดยที่ไม่สนใจ แคเรนจึงโมโหแล้วต่อว่าว่านายคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าชายมาเกิดบนกองเงินกองทองหรือยังไงกัน ถึงไม่ต้องทำงาน ชาลส์จึงเอาคืนด้วยการล้อชื่อเขา ทำให้ทั้งสองทะเลาะกัน จนลิกกี้ต้องมาห้ามเอาไว้ เช้าวันต่อมาขณะที่ชาลส์ยังไม่ตื่นก็มีเสียงคนมาเคาะประตู เมื่อเปิดดูก็เจอกับชายชราผิวขาวมหาเศรษฐี เขาชื่อว่าแอนนิสตันเบนเนตที่มาถามว่าห้องใต้ดินมีน้ำมีไฟ และสูงมากพอที่คนจะยืนได้ไหม ชาลส์จึงรีบตอบไปว่าเขาไม่ได้คิดจะขายบ้าน เบนเนตจึงบอกว่าเขาเพียงแค่อยากจะเช่าสัก สองสาม เดือน ซึ่งชาลส์ก็ปฏิเสธจึงทิ้งนามบัตรไว้ เผื่อว่าจะเอาไปปรึกษาลูกเมียหรือคนในครอบครัวก่อน ชาลส์จึงบอกว่าตัวเขาโสดและตัวคนเดียว หลังจากเบนเนตกลับไป ลิตเติ้ลเน็กป้าข้างบ้านที่เคยเป็นเพื่อนแม่ ก็ตะโกนถามด้วยความเป็นห่วงว่าโอเคไหม ชาลส์ที่ไม่ค่อยจะชอบหน้าป้าคนนี้ จึงตอบสั้นๆว่าโอเคดี อย่างไรชีวิตของชาลส์ก็ลำบากตกอับสุดๆ เขาต้องมากินอาหารค้างคืนเพราะไม่มีเงินซื้อ หรือแม้แต่จะเติมน้ำมันรถก็ไม่มี เขาจึงตัดสินใจไปสมัครทำงานก่อสร้างที่เดียวกับริกกี้ แต่ก็ถูกปฏิเสธ จากนั้นชาลส์ก็ไปหาลูกพี่ลูกน้องที่ทำงานธนาคาร เพื่อให้ช่วยพูดผ่อนผันค่าบ้าน แต่เธอก็ช่วยไม่ได้ และได้บอกว่าอาทิตย์หน้าธนาคารจะไปยึดขายทอดตลาด ซึ่งเขาก็ได้รับเงินส่วนต่างที่เหลือ ชาลส์จึงโทรไปขอยืมเงินป้า แต่นอกจากจะไม่ได้แล้ว จึงถูกด่าว่าบ้านหลังนี้สืบทอดกันมาตั้งแต่ แปด รุ่น แต่กำลังจะถูกยึด และปกติก็ไม่เคยจะมาให้เห็นหน้า แต่พอเดือดร้อนก็โทรมา ชาลส์ไม่มีทางเลือก เขาจึงตัดสินใจโทรไปหาเบนเน็ต แต่กลับไม่มีคนรับสาย เขาจึงฝากข้อความเอาไว้แล้วเก็บกวาดไว้รอ ขณะที่ขนขวดที่หลังบ้านไปขาย เพื่อจะเอาเงินไปซื้ออาหาร ก็ได้เจอกับป้าลิตเติ้ลเน็กที่หลุมศพของตระกูล ชาลส์จึงถามว่ามาทำอะไร เธอจึงบอกว่ามาช่วยจัดสวนให้ เพราะว่ามันรกเหลือเกิน โดยเฉพาะหลุมของแม่เขาที่ปลูกดอกกุหลาบเอาไว้ พร้อมกับเตือนว่าให้ตัดแต่งบ้าง ก่อนที่ช่วงน้ำแข็งค้างจะมาถึง ถึงแม้ว่าป้าลิตเติ้ลเน็กจะทำไปเพราะความหวังดี แต่ชาลส์กลับรู้สึกไม่ชอบใจ เพราะมองว่าเธอจุนจ้าน จากนั้นจู่ๆก็ได้กลิ่นหมาเน่าเหม็นมาจากห้องใต้ดิน พอลงไปดูก็เจอศพหมากำลังถูกหนอนชอนไชอย่างน่าขยะแขยง ซึ่งเขารู้สึกแปลกใจที่มันลงมาได้ยังไง เขาจึงเอาไปฝัง วันต่อมาชาลส์ได้ชวนริกกี้มาเคลียร์ห้องใต้ดิน ที่นั่นมีแต่ของโบราณที่ถูกเก็บไว้มาหลายชั่วอายุคน โดยเขาตั้งใจว่าอยากจะเอามันไปเผาทิ้งทั้งหมด แต่ริกกี้ก็แนะนำว่าทำไมไม่เอาไปขายล่ะ เพราะว่าของบางอย่างเนี่ยอาจจะได้ราคาสูง แล้วก็ได้ติดต่อนาซิส หญิงสาวที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านของเก่าของคนผิวดำ มาให้ช่วยดู เมื่อเธอมาถึงก็ถึงกับว้าวออกมา เพราะว่าที่นี่มีหลายอย่างที่เป็นของโบราณและมูลค่าสูง จากนั้นนาซิสก็ชวนออกไปดื่มกาแฟ เพื่อจะคุยรายละเอียดเรื่องของ ชาลส์จึงแอบไปขอยืมเงินริกกี้ เพราะอยากจะเลี้ยงเธอ เพื่อจะสร้างความประทับใจให้ โดยอ้างว่าไม่อยากจะให้รู้ว่าเขากำลังถังแตก เพราะกลัวว่าจะโดนกดราคา ขณะเดียวกันนาซิสก็เรียกชาลส์ไปดูหน้ากากสามอัน ที่เธอเจอโดยบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นของหายาก ซึ่งบรรพบุรุษของชาลส์น่าจะนำมาด้วยตอนอพยพมาจากแอฟริกา ชาลส์จึงบอกว่ามีของหลายอย่างที่เขาเคยเห็นเหมือนกัน พร้อมกับยอมรับตรงๆว่าตัวเขากำลังร้อนเงิน นาซิสจึงบอกว่าเธอจะกลับมาถ่ายรูป เพื่อจะนำไปขายในจดหมายข่าวเฉพาะกลุ่ม แต่ขอยกเว้นหน้ากาก เพราะว่ามันมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ โดยแนะนำให้เก็บดีๆ ส่วนเรื่องเงินต้องรอให้ขายได้ก่อน ซึ่งปกติก็จะใช้เวลาประมาณ สาม เดือน ชาลส์ที่กำลังต้องการใช้เงิน เขารู้สึกผิดหวังเล็กน้อย หลังจากที่ทุกคนกลับไป ชาลส์ก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากห้องนอนของเบรนท์ ลุงที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่เขาก็ไม่กล้าเปิดเข้าไปดู เย็นวันนั้น ชาลส์ได้รับสายเบนเน็ตที่เสนอค่าเช่าให้วันละ หนึ่งพัน ดอลลาร์ โดยจะเช่า หกสิบ วันรวมเป็นเงิน หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ และจะจ่ายค่ามัดจำให้ หนึ่งพัน และอีก สองหมื่นห้าพัน ตอนมาถึง ส่วนงวดสุดท้ายอีก สามหมื่น โดยให้มั่นใจได้เลยว่าเขาจะไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายแน่นอน แต่มีข้อแม้ว่าให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับและห้ามบอกใครโดยเด็ดขาด และนัดชาลส์ให้ไปรับที่สถานีรถไฟในตอนเย็นของวันที่หนึ่งพฤศจิกา เมื่อชาลส์ฟังจบก็ถึงกับอึ้ง กับจำนวนเงินที่จะได้รับอย่างมากมาย เพราะว่ามันมากกว่าที่เขาคิดไว้ตั้งหลายเท่า เขาจึงตอบตกลง ในคืนนั้นลิกกี้ได้พาเมธานีแฟนสาวมากินข้าวที่บ้าน แล้วก็ไปมีอะไรกันในห้อง ซึ่งก็จัดกันจนเสียงดัง จนชาลส์ต้องสำเร็จด้วยตัวเอง ขณะที่เขาเผลอหลับบนโซฟา เมธานีก็บอกว่ารู้สึกแปลกใจ เมื่อรู้ว่าชาลส์ยังอยู่ที่นี่ ชาลส์จึงบอกว่าเมื่อก่อนต้องดูแลเบรนท์ลุงของเขาที่ป่วยหนัก หลังจากที่เบรนท์เสียชีวิตไป เขาก็ติดแหงกอยู่ที่นี่ เช้าวันต่อมาซึ่งเป็นวันที่เบนเน็ตจะมาช่วงเช้า ชาลส์ก็พบว่าเบนเน็ตได้ส่งของที่ต้องใช้มาล่วงหน้า พร้อมกับเงินมัดจำ เขาจึงรีบเอาไปจ่ายค่าบ้าน และได้ต่อว่าผู้จัดการที่เสี้ยมคนทั้งเมืองให้เกลียดเขา แม้กระทั่งจะทำงานก่อสร้าง ทั้งๆที่บริษัทต้องการคนทำงานเป็นจำนวนมาก จากนั้นชาลส์ก็ไปซื้อของมากิน กักตุน และเติมน้ำมันเต็มถังหลังจากที่เขาอัดอั้นมานาน เย็นวันนั้นชาลส์ได้ไปรับเบนเน็ตที่สถานีรถไฟ เมื่อลงไปในห้องใต้ดิน ทั้งสองก็ได้ดื่มและพูดคุยกัน ชาลส์จึงถามเบนเน็ตว่าทำงานอะไร เบนเน็ตจึงบอกว่าทำงานเกี่ยวกับธุรกิจกู้คืนทรัพย์สิน เช่นหากมีนายเพียงคนเดียวรู้ว่าสมบัติซ่อนอยู่ใต้ดินบ้านหลังหนึ่ง โดยที่ไม่มีใครรู้แม้แต่กระทั่งเจ้าของบ้าน ก็จะรับหน้าที่หาวิธีไปเอามาให้ จากนั้นก็เอาเงินงวดแรกอีก สองหมื่น ให้ ตามสัญญา ก่อนที่ชาลส์จะออกไป จึงถามว่าจะเอาฟูกกับผ้าห่มไว้นอนไหม เบนเน็ตก็บอกว่าเขาไม่ค่อยนอน แค่เอากาแฟมาให้ตอนช่วงเช้าเท่านั้นก็พอ เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อชาลส์เอากาแฟไปให้ก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อพบว่าเบนเน็ตใช้เวลาทั้งคืนสร้างกรงขังตัวเอง โดยตั้งใจจะอยู่ในนั้นตลอดเวลาที่เช่า เพื่อจะอ่านหนังสือและคิดเรื่องต่างๆเงียบๆ โดยที่ไม่ให้มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน และได้ขอให้ชาลส์เป็นคนเก็บกุญแจกรงขังที่มีอยู่ดอกเดียวเอาไว้ รวมไปถึงดูแลความเรียบร้อยรอบๆบ้าน และเอาอาหารมาให้เขากินด้วย ซึ่งชาลส์ก็ปฏิเสธที่จะทำให้ โดยให้เหตุผลว่าเขาไม่ใช่คนใช้หรือผู้คุมนักโทษ โดยหากตำรวจมาเจอคนขาวถูกขังในบ้านคนดำ ตัวเขาเองก็จะยิ่งซวย เบนเน็ตจึงบอกว่าหากเป็นแบบนั้น เขาจะบอกตำรวจเองว่าเป็นความต้องการของตัวเขา และหากในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า หากชาลส์ไม่โอเค เขาก็จะไป แต่หากให้อยู่ต่อ เขาก็จะเพิ่มเงินงวดสุดท้ายเป็นสองเท่า ชาลส์จึงยอมตกลง แล้วก็ไปล็อกประตูอย่างแน่นหนาพร้อมกับขุดดินมาปิดหน้าต่างเอาไว้ เพื่อป้องกันคนมองเห็น ชาลส์เริ่มฝันร้ายถึงลุงแบรนท์ในช่วงที่กำลังจะป่วยและใกล้ตาย ซึ่งเขาก็คิดว่าน่าจะเกิดจากที่เบนเน็ตมาอยู่ในห้องใต้ดิน เขาจึงไปสืบค้นหาข้อมูลเพื่อทำความเข้าใจแรงจูงใจของเขา แต่ก็ไม่เจออะไร ชาลส์จึงถามไปตรงๆว่าหายไปแบบนี้จะไม่มีคนสงสัยเขาบ้างเหรอ และมีเหตุผลอะไรที่เขาต้องมากักขังตัวเองอยู่ที่นี่ แต่เบนเน็ตก็อุปมาอุปไมยอย่างคลุมเครือ เพื่อจะหลีกเลี่ยงการบอกความจริง ซึ่งชาลส์ก็รู้ดีว่าเขากำลังปกปิดอะไรบางอย่างอยู่ ชาลส์ที่เห็นว่าเบนเน็ตรอบรู้หลายเรื่อง และไปมาหลายประเทศ จึงเอาหน้ากากแอฟริกันให้ดู เมื่อเบนเน็ตใช้มีดขูดผิวด้านนอกก็พบว่ามันคือหน้ากากที่ทำมาจากทองคำ วันต่อมาชาลส์จึงไปหานาซิส เมื่อเธอเห็นว่าแต่งตัวใส่สูทมา จึงถามว่าอ้าวทำไมถึงแต่งตัวหล่อ เขาจึงตอบเธอไปตรงๆว่า แต่งมาเพื่อเธอและเอาหน้ากากให้ดูเพื่อให้เธอช่วยตีราคาพร้อมกับเสนอไอเดียชวนนาซิสไปรับซื้อของเก่าเพราะเขาเชื่อว่าในย่านนี้มีชุมชนโบราณของคนผิวดำที่อพยพมาซึ่งก็น่าจะมีสมบัติตกทอดจำนวนมากซึ่งนาซิสก็รู้สึกไม่พอใจเพราะไม่เห็นด้วยกับการเอามรดกสำคัญมาเป็นสินค้าจึงบอกให้ชาลส์เอาหน้ากากกลับไปชาลส์ได้ไปแวะดื่มที่บาร์ซึ่งก็มีสาวคนหนึ่งเข้ามาจีบแต่เขากลับแนะนำตัวว่าชื่อเบนเน็ตขณะที่นัวเนียกันอยู่ในรถเขาเริ่มรู้สึกแปลกๆโดยเห็นหมานั่งจ้องหน้าแล้วหายไปทำให้เกิดความวิตกกังวลและความหวาดระแวงเขาจึงลงจากรถและวิ่งกลับไปที่บ้านชาลส์รู้สึกว่าตั้งแต่เบนเน็ตมาใช้ห้องใต้ดินมันมีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นจึงไล่เบนเน็ตออกจากบ้านโดยจะจ่ายเงินคืนให้และได้ถามว่าที่มาซ่อนตัวเพราะเป็นพวกอาชญากรใช่ไหมเบนเน็ตจึงตอบว่าใช่แต่ก็สาบานว่าไม่มีใครหรือเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนมาตามหาเขาอย่างแน่นอนแต่เขาก็ไม่ยอมบอกไปว่าไปทำอะไรมาในคืนนั้นชาลส์ยังหลอนต่อเนื่องทั้งที่เห็นว่าหน้าตัวเองลอกออกมาเป็นทองคำและได้ยินเสียงของลุงแบรนด์ด่าว่าแกมันโง่ที่คิดว่าตัวเองเป็นราชาชาลส์ที่รู้สึกแย่สุดๆเขาได้ไปเจอเพื่อนๆซึ่งเขาก็บอกไปว่าอาจจะไปจากที่นี่แต่ก็ไม่คิดที่จะขายบ้านแคเรนจึงแนะนำว่าอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้แย่นะบางทีนายอาจจะมีลูกมีเมียก็ได้ชาลส์จึงเล่าให้ทุกคนฟังว่าตอนที่เขาทำงานที่ธนาคารเขาหยิบเงินมาประมาณสี่ร้อยดอลลาร์จากลิ้นชักนั่นทำให้เขาถูกตั้งข้อหายักยอกทรัพย์และผลที่ตามมาก็คือนายจ้างเก่าของเขาได้พูดให้คนในเมืองฟังทำให้เขาหางานทำได้ยากจึงอยากจะออกไปจากที่นี่แต่ก่อนที่จะกลับชาลส์ยังขอโทษแคเรนที่ไม่ยอมรับความหวังดีแถมยังชวนทะเลาะเรื่องซึ่งไม่ใช่สาเหตุเพราะว่าเมาแต่มาจากการอิจฉาชีวิตของเขาทำให้เพื่อนๆรู้สึกแปลกใจกับคำพูดขณะกลับบ้านชาลส์ได้ตัดสินใจที่จะปลิดชีวิตตัวเองด้วยการปิดไฟขับรถพร้อมกับปล่อยพวงมาลัยแต่พอดึงสติกลับมาได้ก็ชนเข้ากับวัวจนรถตกข้างทางเมื่อลงไปดูก็พบว่าวัวที่ตายเป็นแม่ลูกอ่อนทำให้เขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเมื่อกลับไปบ้านเขาจึงบอกเบนเน็ตว่าอีกสองวันก็จะครบช่วงทดลองอยู่สองอาทิตย์เขาจึงอยากจะให้กลับไปตามที่ตกลงกันเอาไว้เบนเน็ตจึงยอมบอกความจริงว่าเขาได้สังหารชายผิวดำอย่างเลือดเย็นในอิหร่านตามคำสั่งของเจ้านายที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐถูกต้องตามกฎหมายและการที่เขายอมทำเพราะเขาได้ประเมินแล้วว่ายังไงชายคนนั้นก็จะต้องถูกฆ่าตายอยู่ดีเมื่อชาลส์ได้ยินก็ถึงกับขำออกมาเพราะคิดว่าเป็นสาเหตุที่เบนเน็ตเลือกอยู่ที่นี่เพราะเขารู้สึกผิดที่ฆ่าคนดำจึงอยากจะให้คนดำเป็นคนจองจำเขาเอาไว้นอกจากนี้เบนเน็ตยังบอกว่าชาลส์จะไล่เขาไปไม่ได้เพราะต้องการเงินโดยก่อนที่เขาจะเลือกที่นี่เขาได้สืบประวัติมาอย่างละเอียดแล้วจึงรู้ว่าพอจะไปเรียนมหาลัยได้สามปีก็ต้องกลับมาดูแลแม่ที่ป่วยหนักหลังจากแม่ตายลุงแบรนด์ก็ไม่ยอมย้ายไปเพราะหวังจะได้บ้านหลังนี้ซึ่งชาลส์ก็ไม่ยอมจึงอยู่ต่อเพื่อจะรับมรดกจากนั้นก็ไปทำงานธนาคารแต่ก็ถูกไล่ออกเพราะเขาขโมยเงินส่วนตอนนี้ถังแตกไม่มีเงินและไม่มีอนาคตและมีหนี้บ้านอีก หกหมื่นแปดพัน ดอลลาร์เขาจึงเสนอค่าเช่าสูงๆและไปเร่งรัดธนาคารให้รีบยึดเพื่อจะให้ชาลส์ไม่มีทางเลือกเมื่อชาลส์รู้ว่าเบนเน็ตวางแผนมาตั้งแต่แรกและมีบางอย่างที่บอกไม่หมดเขาจึงใช้ไม้แข็งโดยไม่ยอมเปิดไฟ เพื่อให้เขารู้สึกเหมือนอยู่ในคุกมืด วันต่อมาชาลส์ได้บอกกับเบนว่าหากไม่ยอมเล่าความจริงทั้งหมด ตนจะไม่ยอมเปิดไฟให้ และก็จะไม่ให้น้ำและอาหาร เบนเน็ตจึงบอกว่าหากเขาตอบก็ต้องมีสิทธิ์ถามชาลส์ด้วยเช่นเดียวกัน แต่หลังจากชาลส์เริ่มตั้งคำถาม ก็ดูออกว่าเขายังไม่ยอมบอกความจริงอยู่ดี และขณะที่ชาลส์ออกมานอกบ้าน ก็เจอกับป้าลิตเติ้ลเน็กแวะมาหาเพื่อดูว่าสบายดีไหม แต่เขาก็ไม่ยอมตอบ พร้อมกับเดินหนีเธอ ในวันต่อมาชาลส์ชวนนาซิสออกไปทานอาหาร เพื่อขอโทษที่ทำให้เธอไม่พอใจ ซึ่งนาซิสก็ยอมรับว่าเธอรู้สึกปวดใจที่ชาลส์จะขายสมบัติของตระกูล แต่เธอก็รับปากว่าจะทำทุกอย่างด้วยความเป็นมืออาชีพ แต่สุดท้ายทั้งสองก็ทะเลาะกัน เพราะว่ามีความเห็นไม่ตรงกัน ในคืนนั้นชาลส์ก็เห็นภาพหลอนว่าคนที่ถูกขังคือลุงเบรนท์ที่พยายามขอร้องไม่ให้ปล่อยเขาไป จากนั้นเขาก็เห็นว่าตัวเองถูกขังในกรงแทนที่เบนเน็ตในวันรุ่งขึ้นชาลส์ได้ถุยน้ำลายใส่กาแฟแล้วเอาไปให้เบนเน็ตดื่ม เพื่อถามความจริงอีกครั้งว่าทำไมเขาถึงเลือกที่นี่ และคราวนี้เบนเน็ตจึงบอกว่าเพราะชาลส์คือคนผิวดำที่โดดเดี่ยว ไม่มีคนคอยคิดถึง แถมมีหนี้ก้อนโต และเรียกว่ากระจอกสุดๆ จึงเหมาะที่จะเป็นคนที่ช่วยจองจำให้สาสมกับที่เขาเคยทำกับคนผิวดำ แต่ชาลส์ก็ไม่พอใจกับคำตอบที่ได้รับ จึงบอกให้เขาอยู่มืดๆไปต่ออีกสี่วัน ต่อมานาซิสได้มาหาและขอโทษเรื่องที่ร้านอาหาร ซึ่งชาลส์ก็ขอโทษเรื่องที่เขาใจร้อนเช่นเดียวกัน วันนี้นาซิสได้เสนอว่าให้เปลี่ยนบ้านให้เป็นพิพิธภัณฑ์ของแอฟริกัน เพื่อที่เขาจะได้เก็บค่าเข้าดูและเป็นค่าใช้จ่าย โดยที่ไม่ต้องย้ายออกจากบ้าน และมีของที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของตระกูลก็ยังคงอยู่ หรือหากวันใดชาลส์ไม่อยากทำแล้วจะขาย มันก็ยังไม่สาย และขณะที่ทั้งสองนั่งดื่ม และทำว่าจะจบกันบนเตียง จู่ๆก็มีเสียงดังมาจากห้องใต้ดิน ชาลส์จึงบอกให้นาซิสกลับบ้านไปก่อน ถึงแม้จะยังไม่ครบสี่วัน ชาลส์จึงได้ลงไปดูเบนเน็ตด้วยความรู้สึกเป็นห่วง เบนเน็ตได้ขอร้องว่าอย่าได้ปิดไฟ โดยบอกว่าในระหว่างที่อยู่ท่ามกลางความมืด วิญญาณคนผิวดำที่เขาเคยฆ่าได้ตามมาหลอกหลอน และสารภาพว่าเขาได้สังหารไปจำนวนมาก และที่โหดร้ายที่สุดก็คือ เขาเคยถูกจ้างด้วยเงินก้อนโต ให้เอาเด็กทารกเก้าเดือนไปให้หมาเพื่อพิสูจน์ว่าหมาจะกัดตามสัญชาตญาณดิบไหม ซึ่งผลลัพธ์ก็คือเด็กถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ โดยที่แม่ของเด็กไม่สนใจ เพราะเธอมีลูกอีกสิบสามคนที่กำลังหิวโหย และการที่เธอขายลูกก็ช่วยให้คนที่เหลือได้อิ่มท้อง แต่ชาลส์ก็ยืนยันว่าจะปล่อยให้เขาอยู่มืดๆอีกต่อไป ชาลส์ได้ไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆ แต่เขากลับรู้สึกไม่สนุก และเต็มไปด้วยความหวาดระแวง และยังเห็นภาพหลอนหมานั่งจ้องหน้า เขาจึงรีบวิ่งกลับไปบ้าน ซึ่งภาพหลอนก็ไม่ได้หายไป โดยเขาพบว่ามือมีแต่เลือด และยังมีหมาอีกตัวหนึ่งกินซากศพหมาที่เขาเจอในห้องใต้ดิน นอกจากนี้ภาพในอดีตตอนเด็กๆ ที่ลุงเบรนท์มักจะด่าทอเขาอย่างหยาบคายและทำร้ายทุบตี ก็โผล่ขึ้นมา ซึ่งครั้งหนึ่งเขาเคยวิ่งหนีตกน้ำไปจนเกือบตาย เช้าวันต่อมา ชาลส์ที่เริ่มคิดได้ว่าควรจะเห็นใจคนอื่นบ้าง จึงทำพายไปเยี่ยมชาซิตี้ แฟนของป้าลิตเติ้ลเน็กที่ป่วยติดเตียง ซึ่งทำให้เขานึกถึงตอนที่หลังจากแม่ตายไป ต่อมาลุงเบรนท์ก็ป่วยติดเตียง ซึ่งเขาก็ต้องมีหน้าที่คอยดูแล แต่ด้วยความเกลียดชังอย่างสุดหัวใจ เขากลับไม่ได้สนใจ ถึงแม้ลุงพยายามจะร้องขอความช่วยเหลือ ต่อมาเบรนท์ก็เสียชีวิตลง ถึงตอนนั้นแม้ชาลจะรู้สึกสะใจ แต่การที่เขาละเลยไม่สนใจเบนเน็ต ปล่อยให้เขาถูกขังในห้องใต้ดิน ทำให้ตอนนี้เขารู้สึกผิดต่อลุงเบรนท์ขึ้นมา ชาลส์ลงไปหาเบนเน็ตก็พบว่าร่างกายเลอะไปด้วยอุจจาระ และในกรงก็เละเทะไปด้วยร่องรอยการอาละวาด เขาจึงเอาน้ำฉีดล้างเนื้อล้างตัวให้ จากนั้นทั้งสองก็เริ่มต้นคุยกันแบบดีๆ โดยเบนเน็ตบอกว่าธุรกิจกู้คืนทรัพย์สินของเขามีไว้บังหน้า และตอนเกิดมาเขามีชื่อว่าทามาล คานอซอส เป็นลูกของหญิงชาวกรีก และพ่อที่ไม่รู้จัก พอคลอดออกมาแม่ก็ตาย จึงได้ตั้งชื่อให้ใหม่ คนทำคลอดจึงตั้งชื่อตามชื่อแม่กับชื่อพ่อที่เจอในบันทึก เมื่อโตขึ้นเขาก็เปลี่ยนชื่อ พร้อมกับแสวงหาความมั่งคั่งอำนาจ ซึ่งจะพาเขาไปสู่เส้นทางอันน่าสะพรึงกลัว โดยที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แม้ว่าตอนหนุ่มๆเขาจะไม่ยอมให้ความรู้สึกผิดมาเป็นอุปสรรคในการหาเงิน แต่เมื่อเข้าวัยชรา มันกลับมาหลอกหลอน เขาจึงคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ตัวเขาต้องใช้บาปในฐานะนักโทษที่อยู่ภายใต้ความเมตตาของเจ้านายผิวดำ ส่วนชาลส์ก็สารภาพว่าตัวเขาเองก็เป็นฆาตกร เพราะเขาปล่อยให้ลุงเบนตาย แต่ราคาที่เขาต้องจ่ายก็คือความรู้สึกผิดไปชั่วชีวิต และไปจากที่นี่ไม่ได้ เพราะต้องรับผิดชอบดูแลบ้านที่ตกทอดมาหลายชั่วอายุคน ในเช้าอีกวันหนึ่ง ชาลส์ก็พบว่าเบนเน็ตได้ตายแล้ว โดยมีจดหมายเขียนบอกว่าเขาอยากตายมานานแล้ว เพียงแค่ต้องการหาคำตอบเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของเขา เพื่อทำความเข้าใจกับอดีตของตัวเขาเอง จึงเอาแต่อ่านหนังสือเพื่อค้นหาคำตอบ แต่ว่าก็หาไม่เจอ จนกระทั่งชาลส์ขังเขาไว้ในความมืด เขาก็ได้คำตอบที่ค้นหาอย่างตั้งใจ เขาจึงปลิดชีวิตตัวเองด้วยการกินยาพิษที่เตรียมมาด้วย และได้ขอให้ชาลส์ส่งจดหมายที่เตรียมเอาไว้ให้กับหุ้นส่วนธุรกิจและครอบครัวเขาให้ด้วย หลังจากอ่านจดหมายเสร็จ ชาลส์ก็เอาศพไปฝังไว้ที่สุสานของตระกูล หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมด เขาก็มีมุมมองชีวิตที่เปลี่ยนไป เขารู้จักยินดีและเสียใจกับคนรอบข้างด้วยความจริงใจ นอกจากนี้เขายังเปลี่ยนบ้านเป็นพิพิธภัณฑ์ โดยมีนาซิสช่วยดูแล ส่วนเขาก็ใช้เวลาส่วนใหญ่อ่านหนังสือของเบนเน็ตอยู่ในกรงห้องใต้ดิน แล้วหนังก็จบลงครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ หนังเรื่อง The Man in My Basement นะครับ ฟังตอนแรกนะครับ ดูตอนแรกนะครับ เข้าใจว่าหนังเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับความสยองขวัญ ความโหดร้าย แล้วก็ความน่ากลัวหรือว่าเรื่องความลับอะไรบางอย่างที่เราจะต้องไปไขให้เจอ และทำให้เกิดการช่วยเหลือ หรือปกป้องใครบางคนเอาไว้นะครับ ดูมาจนจบนะครับ หนังเรื่องนี้ออกจะเป็นแนวเรื่องของปรัชญาการใช้ชีวิต ความรู้สึกผิดในอดีต แล้วก็ เรื่องของจุดหมายปลายทางหรือคุณค่าในการใช้ชีวิตของแต่ละคนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชมหนังเรื่องนี้แล้วนะครับมีความคิดเห็นหรือว่าได้ข้อคิดอะไรมาคอมเมนต์แบ่งปันกันได้ที่ด้านล่างนะครับชอบหนังเรื่องนี้นะครับขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับมีหนังเรื่องไหนที่อยากจะให้เราเลือกมาเล่าก็แนะนำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมเกาลัดต้องลาไปแล้วครับพบกันใหม่กับหนังสนุกๆในตอนต่อๆไปครับสวัสดีครับ